ดีครับ มื้อนี้วันที่หกครับมื้อนี้ มีปราศรัยใหญ่ที่ สนามเทพหัสดินครับยุ่งเทพกทมครับ เมื่อเช้าดีท่านนายก ว่าที่นายกยศนันท์ไปที่ตลาดบางข้อแหลมครับผมไม่เคยเห็นคนกรุงเทพ ข้างไข่หลงไหลท่าน ยศนันท์ขนาดนี้ครับโอ้โห ร้อยพิธายังว่าเท่าเลยครับ คนนี่แลนใส่ว่า คนมีอายุบ่มีอายุเข้าไปกอดเข้าไปอุ้มผมก็คิดว่าอยู่ในกรุงเทพ คุณยศนันท์สิ fever ขนาดนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับผมบ่เคยพ้อเคย บ่เคยยังว่าสมัยยิ่งลักษณ์ก็ยังบ่ทันสมัยนายกยิ่งลักษณ์ก็บ่ขนาดนี้ครับ ผมเห็นสมัยสมือนี่ผมเห็นท่าน ยศนันท์ไปหม่องไหนอยู่ขนาดอยู่ในกรุงเทพนี่มีแต่คนแรงครับ เมื่อแรกนี่สนามที่แตกครับถ้าเบิ่งเบิ่งใส่กันครับบ่ได้สนใจ ครับเพื่อไทยเขาเดินหน้าอย่างเดียวครับ ฝ่ารางวัลที่หนึ่งครับ <laughs> แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมติดตามชมนะครับผู้บ่ได้ไปชุมนุมผู้บ่ได้ไป อ่าสนาม ปราศรัยของพรรคเพื่อไทยก็เบิ่งอยู่ทั้งบ้านครับติดตามชมกันทุกคน ครับเพิ่นสิมีนโยบายดีๆออกมาให้พี่น้องประชาชนครับ ผมเห็นคนตื่นตัวครับปาดีเถื่อผมไม่เคยเห็นคนตื่นตัวผมดีใจผมเห็นแววตาทุกคนที่แลนใส่นายกยศนันท์ครับนี่แหละครับพรรคเพื่อไทยคะแนนบ่ต้องเบาถึงครับในกรุงเทพ ปริมณฑลครับผมเห็นพี่น้อง นนทบุรี ครับปทุมธานีสมุทรปราการลั่งไหลไปกรุงเทพตอนนี้ ครับอยากไปฟังนายกยศนันท์เว้าขนาดนี้ครับและพี่น้องในกทมผมว่าสนามนี่บ่ต้องห่วงครับสนามฟุตบอลใหญ่นี่ ถ้าเพิ่งเอาไปแรงครับพี่น้องสนใจอย่าลืมติดตามชม ครับ นี่แหละครับเพื่อไทยมาที่หนึ่งแน่นอนมึงเหยียบไปไหนก็บ่เหลือเหลือครับเหยียบไปยังไงก็บ่ใส่ลายป้ายสีครับ ขันเขตไหนสิบ่ซื้อขันเขตไหนสิบ่สู่พรรคเพื่อไทยก็ต้องไป ทำท่าถ่ายคลิปคนนั้นคนนี้ถ่ายคลิปนั้นถ่ายคลิปนี้เอาไปฟ้องกกตนั่นที่ครับเพราะว่ากกตเป็นของเจ้าของ ครับบ่เป็นหยังครับ พรรคเพื่อไทยเขาสู้ด้วยน้ำใจเขาสู้ด้วยนักกีฬาครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับ เพราะฉะนั้นขอนแก่นเฮาเชียร์กันเข้าไปต่างจังหวัดเชียร์กันเข้าไปครับ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องทุกคนต้องช่วยกันครับช่วยกันกาเพื่อไทยสองใบมือแรกเป็นมือสุดท้ายที่มีการปราศัยผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูบรรยากาศได้เห็นบรรยากาศนำกันทุกคนครับ เพราะเพราะฉะนั้นเป็นมือตัดสินใจที่เบิ่งว่า พรรคไหน สิได้แรงสไลด์พรรคไหนสิบ่แรงสไลด์คือมือแรกเลยครับ เบิ่งเวทีปราศัยของแต่ละพรรคแต่ละพรรค ผมว่ามีเวทีปราศัยเดียวที่คนที่หลายที่สุดและคนที่ฟังแน่นที่สุดคือเวทีเพื่อไทยครับ อยู่กรุงเทพครับเพราะว่ากรุงเทพเดี๋ยวนี้ ยศนั่นแรงสไลด์อยู่ในกรุงเทพครับ ผมไม่อยากว่าว่าสิได้จักเขตจักเขตแต่ผมรู้หมดแหละครับ ผมหูเห็นนายก คนยศนั่นไปบางข้อแหลมมือเศร้านี่ผมก็ โอ้ยผมไม่เคยพ่อครับ ผมไม่เคยพอไม่เคยพ่อว่าคนสิดีใจเวกไว้แลนไส้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้น พ่อถูกสำนักอย่าลืมเตรียมปิ๊บไปนะครับซื้อปิ๊บไปมื้อปิ๊บก็ขาดตลาดครับหลังจากวันที่แปดปิ๊บขับขาดตลาดแน่นอนครับ ปิ๊บขาดตลาดแน่นอนเพราะว่าหนึ่งหมาแก่ก็จะเอาเอาปิ๊บครอบหัว อ่า อาจารย์จ้าก็จะปิ๊บครอบผัว ดรสาโรจน์ก็จะต้องเอาปิ๊บครอบผัว ครับพวกไหนที่เคี้ยสมนั่นแหละครับเอาปิ๊บครอบหัวหมดเพราะว่าวิจารณ์ว่าถือหลักครับ มันมันไม่มีหรอกครับไม่มีแบบมีลุงไม่มีเรามีเราไม่ลุงคือเก่ามันไม่มีหรอกครับมันไม่มีหวังเสียหากินแล้ว เขาเอิ้นพรรคเด็กน้อยเพราะฉะนั้น เขาไม่เลือกผู้ใดเขาเลือกเพื่อไทยเท่านั้นเองมาปกครองประเทศเพื่อไทยแรงสไลด์พี่น้องอย่าลืมนะครับสองใบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าลืมดวงปลาใสที่เวทีธรรมเทพศิรินกรุงเทพมหานครเมื่อแรกนี่ครับขอบคุณครับ